ทำไมชุดผ่าตัดถึงต้องเป็นสีเขียวนะครับ และทำไมนะครับเป็นสีอื่นไม่ได้นะครับ ทั้งนี้นะครับเนื่องจากการที่มองเห็นสีเขียวหรือสีฟ้าช่วยให้หมอนะครับผ่าตัดมองเห็นได้ชัดขึ้นนะครับและล้าสายตาน้อยลงนะครับ เนื่องจากได้พักสายตาที่เมื่อจ้องแสงแดงนะครับจากเลือดของคนไข้นะเป็นเวลานานๆในระหว่างผ่าตัดนะครับ เหตุผลอีกข้อนะครับหากหมอผ่าตัดนะครับจ้องมองสีใกล้เคียงกันนะครับเช่นสีชมพูสีแดงก็จะทำให้แยกความแตกต่างของสีได้ยากเข้าไปอีกนะครับ นอกจากนี้นะครับการจ้องมองสีแดงจากเลือดของคนไข้นานๆนะครับ แล้วละลายตานะครับไปมองพื้นสีขาวห้องผ่าตัดหรือชุดผ้าตัดสีขาว ก็ทำให้สีเขียวลอยเด่นขึ้นมานะครับ ซึ่งปรากฏการณ์ดังกล่าวนะครับ เรียกว่า Reframen นะครับหรือภาพติดตานะครับ ที่เกิดจากเมื่อเราจ้องสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะเป็นเวลานานๆนะครับ เมื่อละลายตาแล้วก็จะปรากฏสีตรงข้ามกันนั้นโผล่ขึ้นมาแทนที่นะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ การสวมชุดผ่าตัดสีเขียวหรือสีฟ้านะครับ สามารถแก้ไขปรากฏการณ์ภาพติดตาได้ชะงักนะครับ เนื่องจากสีฟ้านั้นมีสีเดียวกับภาพติดตาอยู่แล้วนะครับ ส่วนสีเขียวนะครับก็ไม่ทำให้เกิดภาพติดตาเด่นนะครับ ชัดเจนทำลายสมาธิในการผ่าตัดนะครับ ทั้งยังช่วยให้การเหนื่อยล้าของดวงตานะครับ และไม่ทำให้เลือดกระเด็นมาถูกชุดผ้าของหมอด้วยนะครับผม สาเหตุนะครับที่นิยมใช้สีตัวบนเส้นใยผ้าฝ้ายแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าสีตัวนี้มีความคงทานที่สูงนะครับไม่ว่าจะเป็นความคงทนต่อการซักนะครับ ความคงทนต่อแสงนะครับ หรือการทนกับการซีดนั่นเองนะครับ